โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตามยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสการเร หิยะทาลังอาร ปิเต หิอภิปูชยามาสาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปาจิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิคันหาโต อามหาการเทียคารตังอิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันธรรมยังพุทธาภิทุติงกโรมาเส
โยโสตถาคตโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาโย หิมังโล กัสสะเทวกัสสะมาลกาสะพรามกาสะสมณพรามมานิงปาชาสะเทวมนุสัง สายังอภิญาสาชิกาตาวาปะเวเสสิ โย ธรรมาเทเส สิอาทิกาลยานังมาเช กาลยานังปาริโยสานา กาลยานัง สาทังสัพยัญชนะเกวลาปาริปุณังปาริสุทธังพระมจาริยังปากาเส สิตา มหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตา มหังภะคะวันตังศิลาสานามามิ
อันทะมยังธัมมาภิทุติงกโรมะเส
โย โส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิตามหังธัมมังศิลาสานามามิ
อันทะมยังจันทาภิทุติงกโรมะเส
โย โส ปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอ ชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ส มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทางจัตตาริปุริสายุคานิอาตาปุริสาปุคาลาเอ สะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย อุนายโยทากินายโยอัญชาลีกาลานีโย อนุตตรังปุญญาเกตาโลกาสา ตามหาสังฆังอภิปูชยามิตามหาสังฆังศิรสานามามิ
อันดังมยังรัตนะตยมนามคาถาโยเยวะสังเวคปริเจตนะปะทัญจัปนามะเจ
พุทโธ สุสุโธกรุณามหันนโว โยจันตสุธามนยานโลจโน โล กัสสปะโพปฏิเลสกาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนะตัง ธัมโมปฏิโปวิยสัสสะสาธุโน โย มาคปาคามนาเบนะพินนะโก โล กุตโรโยจัตถาตติปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนะตัง สังโฆสุเกตาพยติเกตาสัญญิโต โย เกตาสันโตสุขตานุโพธโก โล ลาปะเยโนอริโยสุเมธาโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนะตัง เอเจวะเมกันตปิปุชนายกัง วัตถุตยังวัตยตาภิสังขตังปุญญา มายายังมะมะสาภุปัทวา มา โหตุเวตัสสะปะภาวะสิทธิยา อิยถาตถาคโตโล เกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปัสสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามิสุขตังปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา ชาติปิตุขาชาลาปิตุขามรณะปิตุขังโสกปริเทวโทขโทมนัสสุปายาสาปิทุขา อาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิเวปโยโคทุโคยัมปิชังอลภติตังปิทุขังสังหิเตนะปัจจุปาทานาคันตาทุขา เสยยาทิทังรูปปาทานาคันโท เวทโนปาทานาคันโท สัญโยปาทานาคันโท สังขารุปาทานาคันโท วิญญาโนปาทานาคันโท เยสังปริญญายา อาลามาโนโสมะคะวา เอวังพะหุราสาวะเกวิเนติ เอ วังมาคาจะปนาสะภะคะวะโตสาวะเกสุอนุสาสนี มาหุราภวาตเต รูปังอนิจจัง เวทนา อนิจจา สัญญาอนิจจา สังขารา อนิจจา วิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตา ติเตมยังโอตินามหาชาติยาชลามลเนนาโส เกหิปริเทเวหิโทเทหิโทมานาเสหิอุปายาเส หิทุ โกตินาโตกปเรตา อาเปวนามิมาสเกวาลาสโทกาทัสสะสะอัตตกิริยาปัญญาเยธา เต เจ ราปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุทิสารหันตังสัมมาสัมพุทธัง ตาทา อาคารสมาอนาคาริยังปัปปจิตาตาสมิงภะคะวันติพระมจริยังจารามา เพียโกนาเสียคาสาเจียวสมาปนาตังโนพระมจริยังเฮียมาสเกวลาสโทกาทันตาสะอันตกิริยายาสังวาตา โต
มายาตาโตปเตโกละปัจเวคณะปัสสะปนามะเต
ยะ ถา ปัจจยาภวัตมานังตาตุมัตถเมเวตังยะทิทางเจียวลาตาโตปะบุญชะโกจะโปกะโลตาโตมาตะโกนิสัตโตนิเจียโวสุญโยสัพพานิปานาอิมานิเจวลานิอาจิโกชนิยานิอิมังโปติกายาปัตตวาอติวิยาจิโกชนิยานิชายานิยาธาปัจจยาปวาตมานังตาโตมาตาเมเวตายะทิทางปินนาปาโตตาโตปะโพนจะโกจะโปคารโรตาโตมัตถโกนิสัตโตนิเจียโวสุญโยสัพโพปนายังปินนาปาโตอาจิโกจนิ โยอิมังโพธิกายังปัตตวาอติวิยาจิโพชนิโยชายาติยถาปัจจยังภวัตมานันทาตุมาตเมเวตายะทิทางเสนาสนังตาโตปะโพชโกจะโปคาโรธาตุมาตาโกนิสาโตนิจิโวสุญโยสัพพานิปานาอิมานิเสนาสนานิอาชิโพชนิยานิอิมังโพธิกายังปัตตวาอติวิยาจิโพชนิยานิชายันติยถาปัจจยังภวัตมานันทาตุมาตเมเวตายะทิทาทิลานาปัจจยเพสัจจะปริยคาโรตโตปะโพชโกจะโปคาโรธาตุมาตาโกนิสัตโตนิจิยโวสุญโยสัพโพปนายา กีลานาปัจจยเพสัจจะปริยคาโลอาจิโพชนิโยอิมังโพธิกายาปัตตวาอติวิยจิโพชนิโยชายาติ
นะมะยังปฏิทนาคาถาโยภนามะเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี โอ เปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิง อา ธรรมทาเนนะภวันตุโพชิตา โส ทิงกโรเตทวิหารมันดาเร เท ราจามัชฌานวกาจะภิกขโว ตา ลามิกาทานปฏิอุปาสกา กา มาจะเทสานิกามาจะอิสรา สา ปานาโพตาสุขิตาภวันตุเต ชา ลาภุชาเยปิจาอันตสามวา สาเส ทาชาตา ปะทะโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวลาปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยัง อันตุจิรังสตาธัมโมธัมมาตาลาจะโปคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัตตายะจะหิตายะจา อาเม ราคตุสัตตัมโมสัพเพ ภิธรรมจาริโน วุติสัมปาปุณายามาทาเว อริยปเวทิเต อาสนาโหตุสัพเพ ปิปานิโนพุทธศาสเน อามาทาลังปเวสันโตกาเลเทโวปวาสโต โว เทภาวายสัตตานาสนิทานเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอาตราจานิจังลาคันติโพตากังเอ วังธรรมเมนะราชาโน อาจารย์ลาคันตุสัพพทา
อะระ
หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ